อืม สวัสดีครับพี่น้องอายาเห็ดระโงก
ดอกใหญ่
มาเก็บเห็ดครับ รอบที่สอง อืม กี่คือกิน เดี๋ยวตัวหมวกพี่น้องเว้ย โอ้ ของแท้ อือหือ โอ้โหดอกใหญ่ พี่น้อง ชมชม อย่างเก่า อืมเอาไม่ได้ขา
มีตกอยู่
เนี่ย เอาขาไม่ได้ เสียดายวะ
สั่ง
อืมเอา ครับ เอามาเอาเนี่ยเฮ้ย ไหน นี่เนี่ยพอพอเอา เอาดีๆใจเย็น โอ้โห พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย โอ้ยขี้กือตกใจว่าแม่นงู
ขี้เก๊กกือโอ้ย ตกใจขี้เก๊กกือพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ค่อยๆเอา ที่หัก อืม สวยงาม โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งเก็บเห็ดระโงก <laughs> โอเคพี่น้องดอกงามๆ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดอันนี้อีดอกงามค่ะ
มาถึงทางนี้
เห็ดเผือกหางนกยูง นี่เบิ่งเบิ่ง ขาแดงชุ่มๆหวานๆ โอ้ยมื้อนี้หมานแล้วพี่น้องหมานเห็ดระโงกแล้วนี่ดอกนึง อืมดอก กำลังสาวน้อย
น้ายันเก็บเองต้องเอามีดเนี้ย
นี่ดอกหนึ่ง โอ้พี่พี่น้องพี่
มีดเนี่ยขามันต้องจะกิน
น้ำกับพ่อน้ำเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยกำลังแลกเยี่ยม โอ้ ข้างกันพูนะอันนี้กำลังเป็นสาว เก็บไว้รอกันนะ เอามาเฮ้ย กำลังแลกเยี่ยม โอ้แม่สาวน้อย ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ มากับแม่บ้านครับนี่ โอ้โหพี่น้อง เอาเตรียมกันครับ อืมหมานหมานพี่น้องวันนี้หมาน เห็ดนั่นแหละบ่ อืม โอ้ดอกงามแข็งดีครับพี่น้อง อืมเห็ดน่าแหละบ่ ผู้ใดรู้บอกแน่เด้อพี่น้องบ่จักซื้อเห็ดจำซื้อเห็ดบ่ได้ น่าจะกินได้แหละ <laughs> ทรงมัน ทีๆไหม แต่ว่าดอกงามครับไป พี่น้อง น้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอีกแล้วของแซ่บ มึงดูพี่น้อง โอ้ย กึบ สวยงาม โอ้ยพอพญากี่คือกินแล้ว มึงดูพี่น้อง โอ้โห อลังการวะ อือหือระโงกขาว <laughs> ดอกใหญ่ครับ อืม อืมเห็ดน้ำผึ้งพี่น้อง โอ้วานใบตอง โอ้งามครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เอาได้บ่เนาะ โอเคเนาะ โอ้ มึงดูพี่น้อง แซ่บเลยเนี่ย เอาให้
โอ้ยน้ำผึ้งนึกว่านั่น
อุ้ย น้ำผึ้ง เพิงอหย่างอะเผาเพิงขี้เถ้าบ่ คือเพิงไป
อะไรก็ไม่รู้เลย
หมด ต่อพี่น้องต่อคนหลาย เอาไหมเอาเอาอันนี้
อะไร
เห็ดน้ำผึ้ง อืม
นู่น นั่น
อืม
นั่นดอกนั่น
ดู อืม ดอกงามครับ น้ำผึ้งอันนี้มันกินได้บ่พี่น้อง มันคือดอกดำครับเถอะ เก็บไปก่อนบ่ นี่ดอก สองดอก กินได้บ่โอ้ดอกอหย่างคืองามแท้พี่น้อง ดอกอหย่างหนอ นี่ไหม นี่ต้นมัน โอ้ เพิ่งเนี่ยอันตัวนี้ผมรู้จักอยู่ หางนกยูงตัวนี้ อืม เอ้ย โอ้ดังโปะโหลดพี่น้องเอ้ยเบิ่งความสด โอ้แม่สาวน้อย โอ้เพิ่นพอเห็ดงามอีกแล้วอันนี้ผมไม่ได้พอเลยพี่น้อง นี่ในบ้านผมพอโอ้
เรื่องให้ดอกนึงนะ
อือหือแม่สาวน้อย พออยู่ทั้งที่อีก พี่น้อง อืม น้ำเพิง หาหางนกยูงหมดดิ
อืม สวยมาก
ทั้งใดต่อ โอ้โห โชว์กระต่ายกัน ไปถ่ายในกระต่ายพี่น้องมึงนะโอ้โห หลอดหูหลอดตาครับพี่น้อง เป็นยังไงนี่เฮ็ดเงี้ย โอ้โห โอ้ยยังกินหมดเลย เอาไว้คือเก่าซะเนาะ ให้เป็นเสือต่อไป อยู่นี่เด้อเอา เท่าแล้วครับเลยบ่เอา โอ้ยผิดเสียเห็ด เป็นหมูเป็นหมูเลยคน เสือเห็ดนะ หลายอยู่ ก็ ดอกนี้เลย เห็ดกอแดงพี่น้อง อือหือแม่สาวน้อยเลยเขาเอิ้นนี่ งามคัก เอ้ยเห็ดปวกพี่น้อง เออถอนมาขึ้นมา เนี่ยเอาไหม ดอกงามว่ะพี่น้อง สอง นะเดี๋ยวซ้ำนี่ละเดี๋ยวจงไว้เป็นเสีย ครับ
ดอนหกหกนี่แหละมันกระจายกันอยู่
ไปซอยหาบ่ล่ะ
หวดอาบดีนะ
แมน
มีดอกหนึงอันตูมแม่เอาเหยียบแม่นะโบ แม่เหยียบเลยเป๊ะๆเลยว่าสิเอาแม่ปอปอว่ามันสิไปเสียดายอีกเพิ่นว่า บ่มาหรอก บ่มีดอกหม่องกินบ่จังอืด มันเข้าไปหากินทางในพุ่น
เนี่ย
มีไข่อยู่ไข่หนึ่งโอ้โห นะ เน่าหมด คนมาเห็นพี่น้อง โอ้
หาทายจะเป็นตะดีเลยเขาจับกันอยู่มันบ่เห็น
กระชายป่าปะ โมเมนต์นี่กระชายบ้าน นะกระชายบ้านเขาเจ้าเอามากินเนาะ
ใส่บ้านพี่น้องเลย
กระชายป่าอุ้ยกระชายบ้าน
ใส่บ้านพี่น้องเลย
กระชายบ้านแต่มันมาเกิดอยู่ในป่า
เขาเจ้าเอามากินเขาเจ้าเอามากินกับแก้ว
เรามันเกิด
มันได้กินมันเกิด โอ้โหหลายเถอะ นะไปเป็นพืชพุ่นนะ
มันจะติด
นี่กล้องนี่ซอยชีวิตเลย คือในเฮานี่อยู่แบบนี้นี่
เขาอยู่ในป่าเขาก็หากระชายในป่าน่ะ
ล้างน้ำล้าง
เด็ดหน่อไม้พร้อมเลยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ไร ได้ถุงหนึ่ง สรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง เฮ้ยผลหลายคักเลยเนาะเห็ดระโงก สวยงาม อันนี้ก็เป็น ขี้กระเดียนน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้งครับ อันนี้ก็เป็น ยอดชะมวงอะครับพี่น้องยอดใบมงไหม เอาว่าเอามาแกงใส่มันจะเป็นยังไง แกงใส่เห็ดบ่เอามาหลายมันสมซิมมึงแล้วมันสมครับ เอาพอกันไม่คลิปหน้าแล้วพี่น้องพี่คลิปนี้บ่ได้แกงให้เบิ่งหรอก เออ เห็ดระโงกมันจัง พอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ